ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.กันให้มากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาแบ่งอบต.เนี่ยออกเป็นกี่ประเภท และเขามีโครงสร้างทางการบริหารเนี่ยอย่างไร ตรงนี้นะครับคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลเนี่ยเขาได้ออกประกาศนะครับเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2562 โดยเขาแบ่งโครงสร้างส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ ประเภทสามัญนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือประเภทสามัญ 2เนี่ยประเภทสามัญระดับสูง และ 3 ก็คือประเภทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นอบต.ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ไม่มีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นประเภทสามัญนะครับ 2 ประเภทสามัญระดับสูงและ 3 ประเภทพิเศษนะครับ ทีนี้แต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในประเภทสามัญกันก่อนนะครับ ประเภทสามัญเนี่ยเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนใหญ่ในประเทศเลยนะครับเป็นประเภทสามัญ ประเภทสามัญเนี่ยเขาก็จะกำหนดโครงสร้าง การบริหารไว้ก็คือจะมีตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นปลัดระดับกลางนะครับ หรือ C8 เดิมนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาปรับเป็นระบบแท่งแล้วนะครับ2เนี่ยตำแหน่งรองปลัดเนี่ยก็จะมีไม่เกิน2อัตรา โดยให้เป็นประเภทระดับต้น นะครับ2อัตรา หรืออาจจะปรับปรุงเป็นตำแหน่งระดับกลางได้จำนวน1อัตรานะครับ นี่คือในโครงสร้างการบริหารนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ ต่อมาเนี่ยประเภทที่2ก็คือ อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูง ประเภทสามัญระดับสูงเนี่ย เขาก็ดูจาก การกำหนดตำแหน่งนะครับในสายบริหารเนี่ย ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเขากำหนดให้เป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับสูง นะครับ ส่วนตำแหน่งรองปลัดเนี่ยก็มีได้ไม่เกิน2อัตรา นะครับ และกำหนดให้เป็นประเภทรองปลัดระดับกลางจำนวน2อัตรานะครับ นี่คือใน โครงสร้างสามัญระดับสูงในตำแหน่งบริหารนะครับ ทีนี้เกณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่เขากำหนดเอาไว้ นะครับ ก็คือ การตรางบประมาณรายจ่ายขององค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงเนี่ยนะครับ จะต้องตรางบประมาณรายจ่ายประจำปี และฉบับเพิ่มเติม นะครับ ก็คืองบประมาณที่ตราไว้ประจำปีและเพิ่มเติมเนี่ย ในปีงบประมาณที่ผ่านมา โดยไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้าง เงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่ 80 ล้านบาทขึ้นไป นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลประเภทสามัญระดับสูงเนี่ย นอกจากโครงสร้างส่วนราชการที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเกณฑ์รายได้นะครับ ก็คือ จะต้องมีรายได้เนี่ย80 ล้านบาทขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นรายได้ที่ไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรให้นะครับ ต่อมานะครับประเภทที่ 3 ประเภทสุดท้ายนะครับ ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลประเภทพิเศษนะครับ ประเภทพิเศษเนี่ยให้มีตำแหน่งสายผู้บริหารก็คือตำแหน่งปลัดเนี่ยให้เป็น ประเภทบริหารท้องถิ่นระดับสูง นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเกณฑ์รายได้นะครับว่า อบต.เนี่ยต้องตางบประมาณรายจ่ายประจำปีและรายจ่ายเพิ่มเติมในปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้างเงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่200 ล้านบาทขึ้นไปนะครับก็จะมีเกณฑ์ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับทีนี้ตำแหน่งรองปลัดเนี่ยมีได้จำนวนไม่เกิน2อัตราเป็นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางหรือระดับสูงโดยอาจปรับปรุงเป็นระดับสูงได้1อัตรา นะครับ ทีนี้ระดับสูง1อัตราเนี่ย ก็มีเกณฑ์นะครับว่าถ้า กำหนดตำแหน่งรองปลัดระดับสูง1อัตราเนี่ย อบต.ต้องตรางบประมาณรายจ่ายประจำปีและเพิ่มเติมในปีที่ผ่านมาไม่รวมเงินกู้เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือนค่าจ้างเงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือค่าจ้างตั้งแต่300ล้านบาทขึ้นไปนะครับนี่ก็คือประเภทขององค์การบริหารส่วนตำบลณปัจจุบันนะครับตามประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลในเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการ นะครับฉบับที่2ปีพุทธศักราช 2562 นั่นเองนะครับ